ทดสอบปืนที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นวินกันนะครับ นี่นะครับ เป็น ลูกโม่นะครับ วินกัน 708 นะครับ ตัว 2.5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีกล่องนะครับภายนอก มีปืนนะครับ สภาพใหม่เลยนะครับตัวนี้ แก๊สนะครับ ยังไม่ได้ใส่ไว้ เดี๋ยวทดสอบเลยนะครับ พอดีว่า คนขายให้แก๊สมาทดสอบด้วยนี่นะครับ เดี๋ยวขอเช็คนี่นิดนึงนี่ ขอดู ที่ตัว ปลอกสักครู่นะครับ ปลอกสภาพสมบูรณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาใส่แก๊สทดสอบกันนะครับ ว่าปืนแก๊สรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ใช้แก๊ส CO2 นะครับ จะค่อนข้างแรงนะครับ นี่ตึงๆแล้วนะครับ ก็ดันให้สุดนะครับ มันจะมีเสียง เรียบร้อย แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ฟังเสียงนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ส่วนผู้ขายนะครับ เดี๋ยวทำการโอนเงินให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ